เอาละครับชุดนี้เดี๋ยว เอาละครับก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่จบนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็ลองดูนะครับเด็กแถวบ้านผมนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับจบแล้วครับปีนี้
ภูมิใจครับ
ภูมิใจครับเป็นไงครับแล้วคงจะได้อยู่ปีไหนฮะ
ปีสามครับ
ปีสามแล้วจะต่อที่ไหนครับก็ไม่แน่นะครับ
ไม่แน่ยังคิดไม่ออก
อ่า อ่าแล้วคนที่จบแล้วครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจ
ครับ
แล้วอนาคตอาชีพใฝ่ฝันจะเป็นอย่างไรครับ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวอีกโอ้โห คนนี้ครับ เป็นไงครับ
ก็ดีใจจัง
ดีใจแล้วเป็นไงครับ จะเรียนต่อหรือว่าทำงานครับหรือว่า อยู่ฟรี
เรียนเรียนต่อครับ
เรียนต่อ แล้วได้ข่าวว่าคุณนี่อยู่เบื้องหลังกลางคืนด้วยเหรอ ยกล้อลืมแต่เบรกหรือเปล่า
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เหรอ โอเค งั้นก็ดีใจด้วยนะครับ อันนี้ชุดบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็จบแล้วครับดีใจด้วยนะครับ อืม เอ้า สวัสดีครับทุกคนเลยเอ้า อย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมือนะโพสนะ ได้โอเคครับโอเคครับ
ตอนนี้ที่ให้ฝึกอบรมนะคะก็คือ คณะช่างอุตสาหกรรมระดับปวชนะคะ คณะบริหารธุรกิจ
จบแล้วเป็นไงครับต่อต่อที่ไหน
ยัง
ไม่รู้เลย
เอาทำไมอ่ะ
ยังหาไม่ได้
เรียนต่อเรียนต่อที่ไหน
เรียนต่อ
อ๋อแล้วทำงานแล้วอยู่ฟรี
เรียนต่อค่ะ
โอเค ก็ดีใจด้วยนะครับอ้าวคนนี้เป็นครับแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าสวยขึ้นหรือว่าสวยลง
สวยขึ้นค่ะ
โอ้
อาจารย์ทั้งสองคน
เอาละ
อาจารย์จอร์จสองคน
อาจารย์จอร์จ อืมอันนี้ชื่ออาจารย์จอร์จนะครับ
โทรหาเขาอ่ะ